ก็เรามายืนรอ เพื่อที่จะสแตมป์ตาเข้าประเทศลาวนะครับนี่ครับหลังจากที่เราสแตมป์ตาเสร็จเราก็จะเดินลงบันไดครับก็เป็นอัน เข้าด่าน ก็หลังจากที่เราสแตมป์ตาเข้า เราก็เดินออกมาด้านนอกครับอีกฝั่งหนึ่งครับนี่ครับบรรยากาศครับท่านผู้ชมครับ มีร้านค้าร้านขายครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศครับ เดี๋ยวเราจะเดิน ไปหา รถฝั่ง ทางนู้นครับ ก็หลังจากที่เราเดินจาก ฝั่งตม.ขาออกแล้วก็เรามาที่ตู้ ขายซิมการ์ดครับหรือประกันภัยเราก็มายืน ถามหารถที่จะเข้าในตัวปากเซได้เลยครับจะเป็นรถเหมาหรือว่าเป็นรถโดยสารแจมกับคนอื่นครับก็ ค่ารถก็ประมาณ200ครับผมก็จะไปรถตู้คันนี้นะครับ
มันบ่เอาลงราคาสำนันมันก็บ่ได้จะเรียกลูกน้องเป็นร้อยเด้เอา
แมน แมน
ลูกน้องมันเป็นร้อยแล้วก็แม่ครัวแม่บ้านแกงกินเป็นร้อยแล้วก็เป็นร้อย
ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับเราออกจากด่านวังเต่า ช่องเม็กแล้วนะครับเรากำลังมุ่งหน้าเดินทางไปที่ตัวเมืองปากเซครับนี่ครับบรรยากาศข้างทางครับ วันนี้ก็ นั่งรถตู้ไปแล้วครับเราก็นั่งรถตู้มาจากบขส.ของ อุบลช่องเม็กครับแล้วต่อช่องเม็กวังเต่ามาที่ปากเซครับโดย โซเฟอร์รถตู้ สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อปอนครับ
พี่ปอนนะครับรถตู้พี่ปอนครับ อยู่ประจำด่านนะครับถ้าใคร ผ่านไปผ่านมาก็แวะใช้บริการได้ครับ นี่ครับ ที่ด่านเราจะมีค่าทางด่วนด้วยนะครับ นี่บรรยากาศครับ
对呀。
นี่ครับท่านผู้ชมครับ